ชีวิตนอกจอ รุ้ง รุ้งลาวัลย์ เป็นเศรษฐีไม่มีใครรู้ เป็นเรื่องราวที่หลายๆคนไม่รู้มาก่อนสำหรับนักแสดงที่ไม่ว่าจะเรื่องไหน เธอก็มักจะรับบทเป็นคนใช้อย่างรุ้ง รุ้งลาวัลย์ โทนะหงสา เจ้าของตำนานหนูหินอินเตอร์ ที่ใครเห็นมักพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเหมือนเป๊ะมาก จนนึกว่าหลุดออกมาจากหนังสือการ์ตูนกันเลยทีเดียว และถึงแม้ว่าเรามักจะเห็นเธอเล่นละครรับบทเป็นคนใช้ในบ้านคุณหญิงคุณนาย แต่ในชีวิตจริงของเธอนั้นเรียกได้ว่าเป็นคุณนายเลยแหละ อีกทั้งเธอเคยให้สัมภาษณ์ว่าไม่พูดเลย แต่ทำไมถึงมีหนุ่มๆมาตามจีบเยอะ เห็นทีมงานบอกว่าในชีวิตจริงมีแฟนมาถึงเจ็ดคน รุ้งบอกว่าบางคนอาจจะงงว่ามันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ แต่เหมือนเรามีมาเรื่อยๆ แล้วเข้ามาจากเพื่อนบ้าง เจอแล้วเข้ามาจีบเข้ามาพูดคุย แต่เราไม่กล้าจีบใครก่อน คือถ้าเราชอบเราจะนิ่งๆเลย แต่ถ้าเราไม่ชอบเราจะเล่น ทำไมถึงไม่กล้าจีบก่อน รุ้งบอกว่าเราไม่มั่นใจในตัวเองขนาดนั้น จะกล้าไปจีบใครก่อน ก็ดูหน้าตาตัวเองสิ เราไม่กล้า แล้วคนหนึ่งกี่ปี รุ้งบอกว่าส่วนใหญ่ก็ สองถึงสาม ปี แล้วก็เลิก แล้วในเจ็ดคน ผู้ชายกี่คน ด้านรุ้งบอกว่าผู้ชายสาม ผู้หญิงสี่ นี่มันคือเหตุผลที่ทำไมดูเหมือนมีแฟนเยอะ เราไม่รู้